บ่ได้โมโหหิวเด้อบ่ได้เป็น
โอเคครับโอเค ตอนนี้
คนนี้แม่ยายคนนี้แม่ยายผู้กองเทพครับคนนี้มุกดาหาร
สวัสดีนะ สวัสดีกับแม่ยายแล้วเนี่ย แสดงว่านั้น
น้องหญิงเนี่ยอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเพิ่นนั่งอยู่บนเบื้องดาวตก
อยู่ตรงนู้น
เอ้าพี่น้อยกินได้แล้ว
กินได้ยัง
โอ้จะกินปลาหวานไม่ได้กินปลาหวาน
กินเลย
จอดอันแถวที่ตรงข้ามมันมีอยู่ป่าเมื่อได้เผา ปลาสด
แตงโมทำไม เหมือนหมักน้ำเต้าเหมือนอะไร พันอะไร
หิวหลาย
ทำไงพวก
แล้วก็ไปกดอัดเอาอย่างนั้นได้เพลงแล้ว
ไม่เป็น
บ่เลยเนาะ อันนี้ยังไง
ที่ร้านกินไม่ได้
แมงกะพรุนหรือผ้าคีริ้ว
กินเอง
เออบ้านนั้นได้ยินบ้านนั้น
กี่ทุ่มน่ะ
สบายนะสบายนะ
เดี๋ยวตั้งกล้องดูฝนดาวตก สาวๆกำลังตั้งกล้องอยู่วันนี้มีฝนดาวตกด้วย น้อยจะได้เห็นฝนดาวตกแล้ว
มามามานั่งเลย กินข้าวก่อน
ล้างมือ
เขานั่งเข่งเขานั่งเลย เขานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ข้าว
อีกน้อยยังไม่ล้างมือเลย
ยังแล้ว
ไม่ซื้อหมูตัวนี้ ตามเสือ
คุณแม่นี่หมูอะไรครับ
เสียงเลยเหรอหมู่สองบ้านจากน้ำสองฝั่งหมู่11
แล้วก็นั้นก็หมู
นะเลยวัดไปจะเป็นตะกี้ไอ้แต่ก่อนก็หมู่เป็นหมู่ สองคนไม่หญิงกับคนอยู่ภูเก็ต คนโตอยู่ภูเก็ตคุณยายเอาอะไรมาส่งโอ้คมๆมาส่ง
เอามาส่ง
เอาวางไว้ข้างล่าง
น้องปอว่าอันเป็นแต่ว่าอันเอาไปส่งยาย
เอาวางไว้ข้างล่างอันนี้ยายจะได้ว่าดีเอาเนี่ย
บอเอาไว้ทางไหนก็ได้
เทพครับเข้าแม่
อยากนั่งตรงที่ดารานั่งนี่นะไม่ยอมลุกเลยนั่งนานกว่าหมูแล้วนะ
หัว ลูกออกเนาะ
กับอะไรกินได้แล้วเนี่ย
มามา มีอะไรหยิบได้หยิบเลย
บูนี่ อย่างน้อยปลาอะไรน่ะคือลายๆอ่ะ
บ้านรถ
กินได้อยู่บ่
บอ
รถเด้งูเหลือม
ปลางูเหลือมเนี่ย
งูเหลือมนี่นะ ไม่ได้มาปลด
เอ้าวันนี้ น้อยกินข้าวเจ้าเลยเนาะ ปกติกินข้าวเจ้าไม่เป็นนี่
อันมันมีข้าวเหนียวเนาะ
จำเป็นนั่นวะ
มานั่งเลยตรงไหนก็นั่งไป จะนวดล่ะ
พูดกำลังโทรศัพท์ค่ะรับโทรศัพท์อยู่
ลูกศิษย์กลับบ้านได้
จะรู้สึกยัง
น้องนั่งไม่ได้นั่งใกล้ธิดาแล้ว
โอ้ยสงสารอาเทียบ ไปนั่งอ่ะ จะไปดูสิบิ
บอมันสีบังกล้อง
มันกี่โต๊ะกัน
มันจะเห็นแต่ความรอ นี่นั่งข้างผู้สาวเนี่ย
โอ้ย บอกอย่างนี้ยับไปยับมาอยู่
ไม่อยากนั่งใกล้ธิดาเลย
เสียเวลากินเขาชื่อๆนี่
ไม่อยากนั่งใกล้ธิดา
เอาคน
กำลังโมโหหิวเดี๋ยวนี้
หน่อยนะกินก่อนหมูไม่ได้กินหมด
โอ้ยกินสมมันคุยบ่ดอก
อีท้องเลยนี่
เล็บเงี้ยวกับเบิร์ด
กินไม่กินข้าวแรงไหมเนี่ย
ก็อย่าง
มันสิบรอ
รักษาหุ่น
ว่าเราจะกล้าว่าอยู่
มันสิหุ่นคือพอ
เขาไปเลยกินน้ำสารมันสีแห้งปาก เอาเห็นตะเกียบ
แม่นเนาะเขาบอกว่าเขาบ่ได้กินแหนสินะ
กินแต่ผัก กินแต่ผักเอาเล่นกินผักหรือยังเนี่ย
เอาถ้วยบ่จานบ่เทียบ ไม่เอาจานกินข้าว
ไม่เอากินแค่นี้ กินผักเลยก็อร่อย
เป็นง่วงป่ะ
มาไหม
กระดึบตัว ลุงน้อยยังไม่กินผักให้เห็นเลยวะเนี่ย
บ่อยแล้วเนาะบ่มา มันบ่เจ็บ
ผมพ่อปลาขาวน่ะ
โอ้ย
กินผักจะได้ขาวๆถามพ่อปูดูอ่ะ
มันผักแย่ขาวๆนี่มันก็ ทำไมพ่อฉันไม่เห็นขายเลย
พอมากินผัก
ขายยุ่งกอง
เขาไม่กินผักอย่างเหมือนพ่อนะ แล้วไม่พึ่งเหรอขาวกินผักเนี่ย อาหารลิงมาแล้ว
แคนๆเลยนี่
อาหารลิงมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา ตัวไหนกินได้กิน
เรานั่งข้างน้องเมย์
แต่นู่น
อาหารลิง
เป็นไงเสียโมเอาเขาอยู่ปะ ฮะ โอ้
อันมือได้เลยเขามาปูกระเบื้อง
ไม่
บอกครับครับ
เอาเนี่ยหาลิง
อืมเว้ย
ไปตาก
แซ่บบักคักได้เลย
กล้วยตาก
ถูกใจมากเลย
เอามาฝากที่ดาโดยเฉพาะเลยได้เนี่ย
มือบ่ยังสิได้เขา ครับครับครับได้ได้
เอามาฝากเด็กก็กินอีก
ต้องไปเช็ค
ลุงก็ซิมเบิ่งก่อนเพื่อพิสูจน์ว่าลุงบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังมาเด้บ่ได้ใส่ไซยาไนด์มาให้ก็เลยกินให้เบิ่งก่อน
อืม
เพื่อเป็นการพิสูจน์
เออคนปลอดภัยบ่
ตรงคนมาพา ปลั๊กไฟหายซื่อเลยครับ ครับ แม่นครับเพิ่นติดงานอยู่
มาหาแม่หนูกำลังซ่อม แต่ว่าไม่ต้องซ่อมหรอก
ครับผมครับครับครับ
ลุงตำบักหุ่งแซ่บบ่ พี่ดาตำบักหุ่งแซ่บบ่ ซิมเบิ่งไป
ก็เลยซิมซ้
เบิ่งแม่ค้าตำบ่เป็นตาแซ่บอะนะ
เพื่อนไม่ตกใจ
เบิ่งจากที่มาหุ้งก็หูแล้ว
ก็บอกเพื่อนไปว่าไม่เป็นไร
เพื่อนก็เลยพาไปร้านซ่อม
ใครล่ะ
ไปถามร้านซ่อมเปลี่ยนหน้าจอใหม่
ำเปิดเรียนหรือเปล่า
เพื่อนละ
เปิดโรงเรียนเหรอเตะ
บอกไปว่าไม่เป็นไร
หนาลา
ยังเฮ็ดของหมูแตกบ่
ทำยังไง
เฮ็ดของหมูแตกเด้
หมูเห็นของเพิ่นแตก
หมูเฮ็ดของมันแตก
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
แซ่บบ่ เราไปสั่งเราบ่ทันนั่นอยู่เนาะบักหุ่งกับบ่ทันฝานเนาะ
แม่บอกว่าพรุ่งนี้ก็เอา iPad ไป
โอ้โหว่าสิไปลาวเทศเนี่ยฟังแต่มันมีร้านอาหาร
บ่พุ่นเราไปฮอดทางอุเทน
ปากน้ำ
ไปเลาะริมโขงเอาเบิ่งบ่มีร้านค้าเลยมีตั้งแต่ขายปิ้งลูกชิ้นปิ้ง
ฟังไหนนะครับ
บ่ไอ้ทางอุเทนน่ะ
อ๋อ
บ่มีเลย
ส่วนอาหารปากน้ำฟัง
อืม
ครับตามไปฟัง
โอ้ยทางนี้บักไหลไปแซงกันนั่งทางไหนมันอึดอัด
เขาเรียกไม่ต้องลงได้ปะล่ะ
เฟฟิก มันยังไม่เฟฟิก ที่ดารา
สั่งเป่าไว้ยักเพียง
อะไรจักอุ้ยเหรอ
ตามเลย
ตามเพียง
เข้าถึงบ้านเลย
ไปตีน้องขยายเด้อพรุ่งนี้เด้อ
โทรไปไหน
ผมหรือยัง
ไปสิเพื่อนเอาคือสบายอยู่เนาะ
ก็มีใครอยากนั่งไกล
มีไว้การทางไกลเอง
แต่เขายังไม่นั่งไกลกันเลย
ดูไหมสิทธิเป็นกุลสตรีมันกินเรียบร้อยข้าวแบบเรียบร้อยให้มันลิง
ก็สติหลายเนาะ ที่พี่มีรถอย่างเหมือน
ถ้าใส่เพลงเสร็จวันนี้สี่เพลงเลยนะเดี๋ยวขับรถตามก้นลุงชันไปไปนอนสกล
โอเคค่ะ
ซุกี้ตีน้อยมันปิดตี 5
รับรอง
ไปถึงสกลตอนไหนก็ไปกินตอนนั้น เพราะว่ายังไงเงินกินก็เงินหนูอยู่แล้วไม่ใช่เงินแม่
โอ้ย มาไปเด้อ
เอา
ยกเลิกเลยว่ะ
เอาหนูอยากไหม
ก็อยากตั้งใจอ่ะ
บ่ได้จ่ายเองเปลี่ยนใจไหม
ยังอยู่สนามหมดตอน
ไปเองเศร้าหิวเลย
เศร้าหิว
เลย
โอเคโอเค
เอาได้กินชาบูมันได้พอดีใจบอก
ไปเองมันแสบ
กุ้ง
นี่แต่ความแล้ว
กุ้งตอนนั้นต้มใหญ่อยู่ปลาต้มมันซ้ำนี่มาจิ้มเขียวนี่
มันโหดกว่า
มันโหย กูจะตีเขาแต่ตีเอ้ยพี่สาว
พี่สาว
ไม่สุกี้ไหว้สวยไหมล่ะ
สวยค่ะ
หมดอิ่มยังอิ่มแล้วออกมา
ฮัลโหล
อู้ใหม่กองเต็มหนาเลยเฮ็ดบ่
ล้างอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
อ๋อไม่เข้าเลยเนี่ย
คือว่าหน้าจอโทรศัพท์แตก
ยังก่อน
หอดบ้านกินข้าวบะลุ่งหอดบ้านกินข้าวบะลุ่ง
มันได้กินหอดบ้านกินหอดเข้าบ้าน
เอาเดี๋ยวมาอย่าง
ข้าวเหนียวปะ
เอาข้าวเหนียวไหมพ่อหนูถาม
ขอบคุณค่ะจะไม่เป็นไรค่ะ
ข้าวเหนียวก็ร้อน
พูดแล้วจะฟ้องอิ่มแล้วไม่เป็นไรค่ะเพิ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาก็ได้ค่ะ
กินข้าวเหนียวอ่างที่เข้า
ต้มปลาหลาด
ตามมาแล้วข้าวเหนียวอิ่มแล้ว
ต้มปลาร้า
เกือบแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
คนกินข้าวเหนียวแบบคนตกอับดอก
แม่มันอยู่
คนมีตังค์เขากินข้าวเจ้า
เอาเลย เดี๋ยว
ไม่บรู้ร้านก็หนูหรอก
มัน
อ่ะทำไมกี่ก็ทำไมตะกี้ก็สมัยที่ต่างกันเนาะ
โอ้
ถ้าจะกินข้าว
นี่เรากำลัง
บอกว่าเกิดรถนะสมัยตะกี้ก็จะไม่
บ่ย่านเพิ่นนั่นย่านเพิ่นนั่นย่านแม่ให้แล้วไปคุ้มให้หมู่เปลี่ยนหน้าจอให้นะก็เลยว่าทางเพิ่นนั่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังเราแม่ไปซื้อของอยู่
โอ้น้อยข้าวเหนียวฮ้อนๆแค่ว่า
ตำหูตำหู
งานในกระทิงก็ไปอยู่บอกผู้กอง
เพิ่นโทรมาบอกแม่เด้
ไปครับ
ไปอยู่เนาะ
มันเอาเบอร์คนอื่นโทรมาบ่จ๊ะ
เอาเบอร์มูโทรมา
เอาเบอร์หมู่โทรมา
อายุ อายุจังทักมาขอเบอร์แม่
บ้านเลยผ้าใจขึ้นเอามือเขียน
หมูผู้หญิงบอก
เอาเบอร์หมู่โทรมา โอ้ อืม บ่เป็นหยังดอก อ๋อกินข้าวแล้วเหรอเนาะ
มืออื่นให้เพื่อนเอาโทรศัพท์เพื่อนมาไว้ ให้เอา iPad ไป
บอกเพิ่นว่าอันแม่เพชรบอกเพิ่นเลยเด้อว่ามื้ออื่นน่ะเอาโทรศัพท์บ่ต้องออกไปเอาแต่ iPad ไป เดี๋ยว มีเน็ตมีด้วยเนาะ แม่เพิ่นเติมให้ดอก
น้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องเรียกเอามันมีซิม iPad
เอา ไม่มีซิมเอาซิมโทรศัพท์ไป
โอ้มีซิมอยู่เออเดี๋ยวเอาซิมโทรศัพท์ใส่
ยังไงแล้วเนี่ย
ให้เพิ่นเอาซิมโทรศัพท์ใส่แน่
กินแล้วด้วยนะ
ได้ครับได้ แม่เพชรบอกเพิ่นนะครับผมครับผม อ๋อครับผมครับผมครับผมครับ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 
ป๊า ลุงจันก็ใจดีเลย
เอา
ซื้อกล้วยมาให้ลิงบอก
แล้วที่สวยมาก ตากไว้จะได้กินหลายมือ
เดี๋ยวที่หน่อยถึงไปขายกาแฟใส่นั่น
เอาเรียบร้อยยัง
เดี๋ยวถึงไปขายกาแฟซอยอ่ะ นี่เป็นอยู่ที่สองข้างรถของตาเลยเดี๋ยว ฝากเขา
ไปมาใส่ไป ไล่ ไล่มาแต่แท่น เพชรบูรณ์ไทยนา
ก็แวะ
เพชรบูรณ์ไทยนาหรือไทย กลับมาบ้านของเรา
สิเปีย มึงบอกเป็นยังหนูซื้อมาสอนสิปีได้ ชาติที่แล้วหนูเป็นนักเรียนพิเศษ
นายบเรื่องลิง
มือเขียวยังไงมีหอนหูดังฟึง
ภาพพุทธิยากมาก กับท่าวิดพื้นโอ้ไม้สมมติตีนวิดพื้น
วิดพื้น
งงกันอยู่เลย
เพราะแม่นวิดพื้นเนี่ยเอาตีนให้วิดพื้นนะกระโดดขึ้น
ไม่เห็นตัวอย่างให้ดู
รถพิเศษ
คุณดูตัวอย่างนี่น้อยซ้ายหันซ้ายไปขวาหันหลงหน้า
มึงบอกหนูไปเมืองมาแต่
ฉันถูกไม่กระบอกขับเนาะ
เป็นตำรวจก็ต้องไปชายแดนนะคะ
ไปเหรอค่ะ
ไปอย่าง
เอาก็ไปต่อชายแดนมา
นี่เหรอใช่แดดเลยคุณน้ำของ
ทหารกับตำรวจไหนใหญ่กว่ากัน
อย่างไง
ทหารนั่นเนาะ
มีคนใหญ่คนเล็กลูก
นี่ทหารตัวใหญ่ตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่แล้วเนาะซ้ำๆนี่
เห็นในชุดพ่อพูดใส่ชุดทหารเลยอ่ะ
ไม่เคยว่ะ
ทหารรันตำรวจ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ยังเหลือรูปถ่ายอยู่นะ
ลูกถ่าย
ให้หนูดูหน่อย
บ้าน
ลองหาดูได้คิดเลยโอ้ใส่พ่อครูไหมเนี่ย
ว่าบอก
ตอนนี้หล่อกว่าแล้วเนี่ย ตอนนี้หล่อกว่าแล้วเนี่ย
อันนี้รอแล้ว โอ้ย
ตอนเป็นทหารขั้นไหนอ่ะ
รอแล้ว
เห็นรูปต้องได้ใช้ไฟฉายส่องดูด้วยมันมองไม่เห็นเลย
มันดำบ่
พางโตทหารเนาะ พางโตไว้ศัตรูเห็นเนาะ
เมื่อกี้ถ่ายรูป กว่าที่พี่จะถ่ายรูปได้ต้องเปิด เพิ่มแสงให้พ่อหน่อยเสีย
แบบเนี้ยแบบพวกปากก็กินจะลูกสอดมากเลย
ยังแม่เราบ่
ที่จริงแล้วศาสตร์ที่แล้วอ่ะ หนูเป็นผู้สัมผัสใหญ่
กินหอดครับไปถึงกินหอดผัวยังไม่กินข้าวกินน้ำ
โทษตามมาเทียตลอดโอ้ยกินฮอดที่ดาแล้วถ้าไปก่อนแน่
ว่ายังเอาเจ็บ
แม่ดีใจขนาดเป็นรถมานั่ง
ว่าพวกเขาเจ็บภาษาเนาะ
เอาลูกมาพูดเรื่องความผู้สาวร้ายขนาด
นาง12นี่คือใคร
นาง12รู้จักไหมนาง13
นาง13
ต้องถามพ่อนาง12คืออะไร
นาง12คืออะไรเอาว่าพูดกับผู้บอกนาง12คือ
เลยเขาพูดแล้วพูดดีก็งง
นาง12เนี่ยเป็นพี่ของนาง11
โอ้ย ไม่ยัง
อยากเห็นพี่ของนาง12ไหม นางอยู่ข้างๆนี่แบบนี้
ใช้ลองบอกภาษาบ้านให้ฟังเนี่ยภาษาบ้าน
อยากฟังอยู่บอกค่ะ
ครับเว้าเบิ้งเว้าเบิ้งอ่ะกินข้าวแซ่บบ่ทำเบิ่งเว้า
เขาแซ่บบ่
อ๋อ
แซ่บบ่
แซ่บ
ทั้งซวยบ่ทั้งหยัง
กระแด่งว่าสันเผา
ผู้ไทย
อยู่ผู้ไทยกับว่า
ผู้ไทยแต่ว่าหางเป็นไทยกะเรื่อง
ย่อ
โอ้ใจ
ไทยผสมซวย ผู้ไทยผสมซวยภาษามันมีศัพท์ เหมือน
ปงเรเป็นเต้า
หืม
ปงเรเป็นเต้า
หืม มัดได้บาท
หยังเนาะบาด ผู้ใดเป็นเต่าอีหยังผู้ใดเป็นเต่า
ภาษาผู้ไทย
ผู้ใดเป็นเต่า
ปงเรเป็นเต้า
มันแปลว่าอะไร
ภาษาเขาเอิ้นภาษามง ปงเรเป็นเต้าปงเอาเป็นเร็ว
มันแปลว่าอะไร
เป็นคอมเมนต์ไปแล้ว
จับไปอยู่ชายแดนสีเขียนเลยพูดอย่างนี้
โอ้ยบ่ยันหรอก
ทานลูกระเบิดตุ่มถึงที่ไหน
แล่น
มันสิแล่น
เดี๋ยวเนี่ยมาเห็นเลยพูดหน่อย
เอาแม่ดับพอแมสเซนเจอร์แล้ว มันมาโผล่อย่างนี้
ไม่ต้องเขาบังเกอร์
เอาสิ
รุ่นนี้เขายิ่งมาถือกับคุณผู้หน่อย
หลบท่าน
เอายิ่งเสียกระสุนแล้ว
บ่คือสิผีดอกดึกไปไกลทำไหนก็ถือคือเก่าตัวตุยเกิดมาตัวใหญ่
ว่าได้เกิดมาตัวใหญ่ใหญ่มาแล้วมันยังตัวใหญ่
ว่าจะสิผีมือสิผีกลับกรุงเทพแล้วบัด
อ้าวหนูก็กลับกรุงเทพคือกันล่ะ
บ่ให้ไปน้ำดอกไปคนละทางพร้อม
อยู่บัดนี้
ขี่หนี้พร้อมพอ
มันก็หนูก็กลับกรุงเทพเพื่อกันล่ะ
พอผู้ขี่ว่าท่านดอกพอผู้ยันลิงหน่อยรับเอายันลิงหน่อยเมารถ
พังสิขี่
กันกับที่เมลอนบัดนี้
สิขี่เกียงบินไป
ไม่มูเลย
มีมูเล่นเอาที่เมลอนเป็นมู
ทำไมมันล่ามันจำง่ายจังเลย มันตีมัน มันกัดมือหนู หนูก็ตีมันสิ
เอามันก็มีหัวใจ
บอกว่าบังบอกว่าบังนี่นี่ไปไหน หนูตีมันสิ มาดิมันก็เลยหายไปเลยแบบนี้มันก็เลยบอกว่าไก่เลยแบบ นกก็มีหัวใจเนาะ
อ๋อนกกับมีชีวิตเนาะ
นกมันจือเนาะ ไปเอาเลยนะเขาบอกฮักเขาบอกทำไหนก็ยังบ่จืออีกจือยังจือเขาฮัก
อายุเป็นของเราเนาะ มันว่าให้แต่ท่านได้กินเขากินเขาก็แสบเนาะ มันว่าแค่เขาเนี่ย
เอาเดี๋ยวก็บ่จือบ่จำแน่เขาบ่ฮัก นั่นไปหาเขาอีกอยู่
จะไม่ตายไม่หลับ แล้วก็ตายบ่หลับ
บ่เนาะ
ขักไหล
แม้แต่เทียบกับพี่อยู่นี่นะ เออมันจริงเหงา
มันหลอกง่ายกว่าหมู่
ได้ซิตี้ป่ะ
สองคนนี่ล่ะบ่เห็นหยังก็เห็นหลอกง่ายกว่าหมู่
ว่าเทพบ่จื้อแบบไปขอผู้สาวไม่แต่เจ้าของมันผู้ไปขอเบอร์ให้
เอ้าขอได้200เนาะ ก็ขอให้
บ่ได้เงินค่าเบอร์โทรอาเทพโดนแล้วเด้ไม่ได้ขอเบอร์สายอาเทพ
โทษที่เบื่อสาวสาวสาวอยู่ลาวน่ะบ่แม่นสาวอยู่ไทยน่ะน้องไข่น่ะ
ติดอยู่เขาบ่รับ ก็เลยบ่ได้200เลยได้100เดียว
เขามีผัวแล้วเนาะ อันนี้เอาไปทำอะไรคะ
ไปไหว้พระค่ะ คุณยายทำ
ทำเองเลยเหรอคะ บ้าเลยดีแหละ
ไปบูชาหาค่ะ
อันเพลงบอกเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเพิ่งกลับนะรอลุงอ่านอัดเพลงทั้งทุกอันเสร็จหมดก่อน
เทียบเห็นแล้วเบอร์โทรได้เบอร์โทรคนไหนใส่เสื้อสีชมพู ลองดูได้ตรงนั้นน่ะนั่งอยู่มีเสื้อสีชมพู เตรียมเงิน200ไว้ให้แล้ว เตรียมจงเงิน200แล้ว
ไวๆไปเลยเปิดเงิน200โอ้มีเบรกครับ
น้ำหาต้องเสียต้องพูด เห็นหรือยังเห็นหรือยัง หันหลังหันหลังหันหลังมากละ ของแท้ขนาดเลย
บอกปุ๊บไปปั๊บเลย บอกปุ๊บไปปั๊บมาเลยก็เลยรอดเลย
ทำงานเจ้าหน้าที่อยู่สถาน
นี่ยังที่ ไอ้บอแม่นบอแม่น ที่ให้มาดู บ่ได้ ดันนี้มาก่อน
มันจะได้เงิน200เงิน200มันจะได้บ่เอาเงินใช้เวีย11
น้อย อะไรบ่มีไม่มีแต่สุดท้ายนี่ไง
ว่าโทรศัพท์
คือราคาแล้ว
ใช่ครับ
คือราคา500หนึ่ง
เอาไปพ่อเลยฮะ
มันเดี๋ยวจะเสียเงินเนี่ยตอนเนี่ย
เสียกันแน่
เสียเงินบ่
ไปบอกเพิ่นว่า ได้เบอร์มากกับปันกันปันเพิ่นน้ำ500กับปันเพิ่น250
วันนี้จะบอกที่ดา
เปิดลำโพงเลยโอ้เปิดจอเลย
ตัว เอามาทีละสามตัว
500โอกาส
มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
ครับ เปิดจอสิลูกเปิด ไหนหน้าจอไม่พ่อดูที่แตกเยอะไหม
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนมันกันเลยอ่ะ
เอายายเพชรจะดึกไหมล่ะ ถ้ายายเพชรจะดึกก็เดี๋ยวพ่อโทรเข้าเบอร์ยายรุนก็ได้
เป็นโทรศัพท์พับได้
หน้าจอจนดึงออก
สามตัวฉันเริ่ม200เด้อ083มา
200
เจอละ200 083
083
เอาสามรอบ
083
จำไว้ก่อน
บอก
ถอด ถ้าลุงบอลถอดแต่ซิมออกมาลูก
ได้ทีเดียว500เลย
บ่เป็นหยัง
ไปเอาไม้ครบก่อน
500เลย
ประมาณ20 บาทก็ได้
อ๋อ ถ้าไม่มีที่ถอดไม่เป็นไรหนูเอาเครื่องไว้ก็ได้ เอาเครื่องไว้แล้วหนูเอา iPad มา
เอาครบสามตัวเลยเอามาให้ครบเลย
โกโปรแม่อยู่นี่อุปกรณ์อยู่นี่หมดเลย
บอกว่าอันคนที่สบตาประเทศ
พรุ่งนี้ใช้ iPad แล้วก็ใช้ Wi-Fi กับเพื่อนกับโรงเรียนก่อนก็ได้ลูก
อย่างว่าหาเงินหมื่นเด็กมือละหลายพัน
ไม่นอนไม่หลับ
หยุดให้หน่อย